Please slow down. Slow down.
นำเสนอโดย Man City Fan Thailand สวัสดีครับชาวเรือใบสีฟ้า วันนี้แอดมินจะมานำเสนอช่วงใหม่ของช่องเรา นั่นคือช่วง คนเรือใบสีฟ้า ซึ่งวันนี้คนที่แอดมินจะเอามานำเสนอในช่วงคนสำคัญของเรือใบสีฟ้า นั่นก็คือ มิดฟิลด์ดาวรุ่ง Phil Foden ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ Phil Foden เคยบอกพวกเราไว้กับความในใจในการที่พลาดเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา หลังจากได้รับบาดเจ็บอย่างน่าประหลาดก่อนรอบชิงชนะเลิศยูโร 2020 ในขณะที่ดาวรุ่งชาวอังกฤษยืนยันว่า เขานั้นสามารถที่จะพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ยูโรได้อย่างแน่นอน Phil Foden พูดถึงความอกหักของเขาที่พลาดเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา หลังจากได้รับบาดเจ็บอย่างน่าประหลาดใจ ก่อนการแข่งขันยูโร 2020 รอบชิงชนะเลิศ มิดฟิลด์วัย 22 ปีรายนี้ทำได้แค่ดูอยู่ข้างสนามเท่านั้น เนื่องจากทีมชาติอังกฤษต้องพ่ายแพ้ต่ออิตาลีในการดวลจุดโทษที่เวมบลีย์ โฟเดนบอกกับเอสควายว่าเขาเพิ่งเดินเข้ามาจากการฝึกซ้อม และมีคนส่งลูกบอลมาให้เขา และเขาตัดสินใจที่จะทำท่าที่งี่เง่าและก้าวเท้าลงไป ผมรู้สึกว่ามีรอยร้าวที่ข้อเท้าของผม และผมไม่สามารถเดินได้ ผมรู้ตัวทันที คนทั้งโลกกำลังจับตามอง กำลังพูดถึงนัดชิงชนะเลิศ และนี่คือตัวผมที่ได้รับบาดเจ็บก่อนเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม สตาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้คาดว่าจะมีบทบาทที่สำคัญเพื่อคว้าแชมป์โลกที่กาตาร์ซึ่งจะเริ่มในปลายเดือนนี้ เมื่อเขาถูกถามว่าเขาคิดว่าอังกฤษจะคว้าแชมป์โลกได้หรือไม่ เขาตอบว่าแน่นอนครับ คุณลักษณะวัย 22 ปี บนหน้าปกของนิตยสารแห่งหนึ่ง แต่เขาก็ตือรือร้นที่จะมุ่งเน้นไปที่ฟุตบอลของเขา โดยเขากล่าวว่ามีอะไรมากมายเกิดขึ้นที่นั่นสำหรับนักฟุตบอลหนุ่มอย่างผม สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการนอนตั้งแต่หัวค่ำและพร้อมที่จะฝึกในวันถัดไป เมื่อมีสิ่งรบกวนเหล่านี้อยู่รอบๆ ผมคิดว่านั่นคือที่มาของความทุ่มเท เห็นได้ชัดว่าเมื่อเราโตขึ้น คุณจะเห็นคนรอบตัวคุณได้รับเงินมากมายจากการเล่นฟุตบอล ผมรู้สึกกดดันอย่างแน่นอน ผมต้องการที่จะสามารถดูแลครอบครัวของผม แต่งานของผมคือการจดจ่ออยู่กับเกม เป้าหมายของผมคือการสนุกกับเกม และตัวผมเองที่จะเล่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของผมในทุกๆนัด เมื่อผมก้าวลงสนามทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหายไป อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม มันจะหายไป ผมคิดว่าผู้เล่นบางคน คู่ต่อสู้บางคน จะเป็นสิ่งที่รบกวนสมาธิ แต่นั่นไม่ใช่ผม ผมแค่รักฟุตบอล ไม่มีอะไรจะมาขวางทางได้เลย พอตื่นมาก็อดใจรอไม่ไหวที่จะไปซ้อม ผมไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร โฟเดนได้รับฉายาว่า สต็อกพอร์ต อิเนียสตา โดยอ้างอิงถึงอันเดรส อิเนียสตา ตำนานแห่งบาร์เซโลนาและสเปน แต่เขากลับไม่เปรียบเทียบเป็นคำชมที่ดี แต่ผมรู้ว่าทำไมเขาดีเกินไป โฟเดนกล่าว โฟเดนยังกล่าวต่ออีกว่ามันยากในตอนแรกที่จะจัดการกับการยกย่องและสรรเสริญ พร้อมยังเสริมอีกว่า คุณจะถูกดึงออกจากรถยนต์ และผู้คนจะขอถ่ายรูป เมื่อผมเดินไปตามถนนในสต็อกพอร์ต มันค่อนข้างแปลกที่เริ่มชินกับมันแล้ว แต่ผมแค่พยายามให้เกียรติและสุภาพเท่านั้น โฟเดนไม่ใช่แฟนของโซเชียลมีเดีย ใช่ ผมทำแล้ว และผมคิดว่ามันแย่ลง ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ทุกคนต่างพกพาโทรศัพท์ติดตัวและอยู่ในโซเชียลมีเดีย ผมพบว่ามันช่างน่าเบื่อ เพราะมันมีสิ่งที่เป็นลบมากเกินไป หลายคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฟุตบอล ผมแค่เพิกเฉย ซึ่งมันไม่ใช่สำหรับผม อย่างไรก็ดี ในข้อความของ Phil Foden ในความเสียใจที่พลาดในการที่ช่วยเกมในทีมชาติ ซึ่งผ่านมาแล้ว 2 ปี แต่มันก็ยังเป็นรอยแผลที่บาดลึก ให้กับเจ้าหนู Phil Foden ติดอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Phil Foden มีความเป็นมืออาชีพมากกว่าอายุที่เขาเป็น โดยปัจจุบันเขาก็ทำหน้าที่และรักษามาตรฐานคุณภาพของตัวเองไว้ได้เป็นอย่างดี จนก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะคนสำคัญของเรือใบสีฟ้าได้จนถึงทุกวันนี้ รวมถึงผลงานที่เราเห็นกันอยู่ว่า Phil Foden นั้นกลายเป็นกำลังหลักของเรือใบสีฟ้าไปแล้ว เรียกได้เลยว่าในทุกๆนัดจะขาดเขาไม่ได้ แฟนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร กับมิดฟิลด์ของเราอย่าง Phil Foden ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ในส่วนของคนเรือใบสีฟ้า วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ EP หน้าจะเป็นใครให้แฟนๆ ติดตามได้ใน EP ต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน
Candlelight has gone out. Some will win and some.